ครับตอนนี้ น้องไทยลงมาฮอดเส้นบางนาแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าซื้อใหม่มันถนนเทพรัตน์นะครับ ถนนเส้นบางนาตราดนะครับ ลงจาก ด่านมาพี่น้องอยู่ข้างบนนี่เป็นบูรพาวิถีนะครับ ทางด่วนบูรพาวิถีกันเทิงเนาะ อันนี้เขาก็แล่นอยู่ข้างล่างนะครับ กราบสวัสดีมาสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อทาง FC ทั้ง ทั่วประเทศและพี่น้องเลยแล้วกับพี่น้องทั้งสปป.ลาวนะครับ ก็เห็นหลายท่านที่มารีวิวนะครับ รถโอ้งามเลยพี่น้องเอ้ยรถไฟฟ้า รถย่านน้ำพี่น้องเอ้ย แล่นอยู่ทางหน้านี่รถเก๋งนี่รถย่านน้ำเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> รถยังกับย่านเมื่อละน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าน้ำท่วมหลายก็เป็นตะลุยได้พี่น้องเอ้ยก็ให้ลบให้หลีให้เลี่ยงนะครับ ก็ เห็นหลายๆบ่อนนะครับรถไอ้ที่มาจากภูเก็ตก่อน แล้วมาเจอเพิ่นไอ้รถไฟฟ้าครับน้ำขังน้ำอย่างประมาณจาก 30-40 เซน พากันลีกงดแย่ขึ้นไปพี่น้องเอ้ย บ่อนไหนมันเชิงโคกนะว่าง่ายๆบ่อนไหนที่มันแห้งน้ำบ่ขัง เอ้ยพี่น้องเอ้ยวันเสาร์แล้วอาทิตย์หนึ่งแป๊บๆพี่น้อง หยุดบ่ได้แล้วน้ำเขามือนึงเมื่อยนะครับเมื่อยกับพักผ่อนเนาะพี่น้อง คือว่าร่างกายเนาะพี่น้องเนาะดูแลสุขภาพนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนจังซี่ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ท่านสวทั้งหลายนะครับ บ่แม่นสวในสภาได้พี่น้อง ผู้สูงวัยนะครับ มีโรคประจำตัวมีอย่างก็ หยุดยาอย่าให้ขาดกระเป๋านะครับ ระวังมันอากาศมันร้อนมันแดดนะพี่น้อง รู้สึกว่าคุมื้อนี่แดดสิร้อนแห้งแล้วพี่น้องเนาะ แต่ก่อนขับรถบ่มีแอร์โอ้เป็น10 ปีก็อยู่ได้พี่น้องเลย แต่พอเพิ่นติดแอร์มาแน่เอ้ยเจียงเนี่ยเปาะบางเลยเพิ่นน่ะเอ้ย ว่าง่ายๆแต่ก่อนรถผู้ค้านี่ก็ บ่มีแอร์พี่น้องเอ้ยวีว่าบ้ามีแต่พัดลมเนาะแต่ก่อนเนาะ อันนี้เลียดไอฮ้อนดูดไอฮ้อนแต่โอ้ยนึกว่าไก่ ย่างไก่อบเลยพี่น้อง เมื่อมันติดแอร์เนี่ยนิดๆหน่อยๆก็ได้เห็นเสียงกันเพิ่นพี่น้องเป็นเสียบ้านจน ที่นี่มันติดรถเขาเฮ็ดทางครับรถมันเสียนะครับสะพานกาญจนา ไปซ่านี่ เป็นไงเนาะเสีย ฮอดไอ้ ครับ ประคำเลยว่าเพิ่นไทยเอารถมาเห็นอยู่บ้านพี่น้อง มื้อนึงก็ไปซอยกันลือพี่น้อง ลงมือให้เขาละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได เฒ่าแล้วอย่าออกแยงหลายไส้หัวในจักน้อย ก็เป็นลมพี่น้องเอ้ยแดดมันเอาแยง อะไรเอานั่นเอาภาษาภาคกลางร้อนอบอ้าวนะครับ บ้านเฮาน่ะมันเอาพี่น้องมันคืออยู่บ้านนี่เลยคันคือน้าสาวกูแล้วบอกว่า โอ้ยมันเอาคือเฮ็ดสิออกแก่ นี่เพิ่นน่ะ แต่งสุดงามๆเพิ่นเห็นเพิ่นแต่งสุดงามๆเพิ่นไปเรื่องอีหยังเรื่องการศึกษาแบบนี้นะพี่น้อง ใส่สุดงามไปหาเฮ็ดคือสิหมานแล้ววะน้าสาวกู ทางของเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ลองดูอนาคตสดใสนะครับ ทั้ง ลูกทั้งหลานเพิ่นก็อนาคตสดใสก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ครูบาอาจารย์เป็นพยาบอกพยาบาลก็หลายนะครับทั้งลูกทั้งหลาน ข้าก็มีอย่างแล้วพี่น้องเอ้ยความรู้สำหางคือพี่น้อง <laughs> เป็นจังไดแล้วเนาะมันคนละยุคคนละสมัยเนาะพี่น้องเนาะ อันคือคู่มือเกินไม่อยากเรียนพี่น้องนะครับ เกินแกงแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าหน่อไม้ก็ไอ้อีหยัง หน่อไม้เผาเพิ่นว่ามันอีหยัง มันสุกมันสุก <laughs> ว่าแล้วพี่น้องเอ้ยไผมี เรียนมีความรู้ไว้ก็ดีที่สุดเนาะพี่น้อง ความรู้ไว้ก็มาพลิกแพลงนะครับมาพลิกแพลงมา มาหามาใส่มันก็งานก็สิบ่หนักเนาะครับ ถ้าเรามีความรู้เนาะ การเรียนรู้ไม่สายนะครับอันนี้ก็เรียนไปปลาพี่น้องไปหน้าก็ไม่เครียด <laughs> ว่าไป บ่ค่อยได้ลง YouTube นะครับก็ฝากช่องน้อยๆไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ลองทั่วไทยไปทั่วทีปพี่น้องเอ้ย สมซื้อเพจซื้อช่องนี่ดอกพี่น้องเอ้ย เมื่อวานโปโลทางนึงมื้อนึงโปโลอีกทางนึงไปทั่วทีปอีหลีพี่น้อง แล่นน้ำหลังรถปูนผมหากินนำกันได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นส่งปูนผมก็ส่งน้ำยาคนมีน้ำยานะครับ บางมื้อก็เกือบบ่มีน้ำยาเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ของย่อย เต็มอัญญะครับภาษาย่อไว้แล้วครับเต็มอัญญะคือมันหลายนะครับ เต็มรถอัญญะเอาแต่โอ้ ว่าคือเข้าอัน ข้าวเหนียวถึกน้ำจานอัญญะอีกแต่อ้าว นั่นแหละภาษาย่อว่าเต็มอัญญะครับ ถ้าภาษากลางก็โอ้มันเยอะจัดแล้วมันเยอะมันหลายนะครับ แปลย่อให้เป็นไทยก็ได้พี่น้องเข็ดแค้วว่าไทยบ่ค่อยแข็งแรงหรอกพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนก็ว่าแต่ภาษาย่อบ้านเกิดพี่น้องเอ้ยบ้านเกิดทางสกล หอบสังขารไปอยู่ทางอุบลครับ 30 กว่าปีแล้วครับ ไปอยู่ทางพุ้นก็ได้ แต่ก็บ่ค่อยได้อยู่หรอกพี่น้อง ก็มาพี้ละ มาดิ้นรนหากินหาอยากใส่ปากใส่ท้องอยู่ครับ กรุงเทพแน่ ชลบุรีแน่นะพี่น้อง ตอนนี้ปักหลักอยู่ทางชลบุรีนะครับ เพื่อนฝูงก็ยังคิดฮอดคิดถึงคนเก่านะครับ เพื่อนเคยฮักสู่ผู้สู่คนยังคิดฮอดคิดถึงนะครับ โดนเหิงๆ นะครับ ไปเจอหน้าพรรคพวกเทื่อนึง ในช่วงนี้เข้าพรรษาบ่ได้คุยกันพี่น้อง เพราะว่าต่างคนต่างเข้าพรรษาดูแลสุขภาพนะครับ เอาโอเคเพื่อนมา นั่นล่ะ ให้ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยก็หน้าฝนก็สิไปนะครับ หน้าหนาวก็สิมาแล้วพี่น้อง ตอนยังน้อยยังหนุ่มอยากเข้าแต่กรุงเทพฯ <laughs> เอ้ย บัดคุมื้อได้งานเข้าหันหน้าเข้าแต่กรุงเทพฯไปแว่ครับ เอ้ย พี่น้อง พอไปพอมาพอเฮ็ดพอหาอยู่พี่น้อง พอจะเย็นเจ็บจะไข้เนาะพี่น้องเนาะ ได้มากได้น้อยเราก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พวกอยู่บ้านก็ว่า โอ้ย พวกไปหาเงินเป็นตะล่ำตะรวย แม่นอยู่เป็นตาอยู่ มันทำบ่รวยนะครับ พอได้กินได้อยากเนาะพี่น้อง ได้ใช้บางที่ก็คันซ่อมแต่รถหลายก็อยากขัดสนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เมียก็เริ่มอยากจ่มได้ซ่อมแต่รถดูหลายก็ได้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะพี่น้อง เครื่องไม้เครื่องมือเฮาหาอยู่หากินเนาะ ก็คุยกับน้องสาวผมนะครับ เพราะว่าน้องที่พักอยู่หอเดียวกันนะครับ โอ้ย ทางเนาะ เสียงบางนานะครับ ก็ โอ้ย อยากถ่ายก็ถ่ายเด้อ บ่ได้ว่าดอก คันจังใดผู้ข้า โอ้ย ข้าก็สิไปเสียเอาดอก ทางไปรษณีย์ก็เสีย ทางธนาคารก็ได้เนาะ เสียกันมา เฮาเฮ็ดผิดกฎก็ยอมรับเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแนวใด แล่นซ้ายก็ยังโดน กลางก็ยังโดนนะ คันขวาสุดมันแฮงสิโพดเนาะพี่น้องเนาะ แล่นยาวหลายก็ย้านเขาว่าได้ รถน้อยก็ได้ ว่ารวยเอ้ย บ่ได้ด่าแต่เฮาเด้พี่น้อง บ่ได้ว่าแต่เฮารวยได้ รวยฮอดพ่อเฮาฮอดแม่เฮาอยู่ว่า แต่ยังขาดผู้ปัญญาเพิ่นแล่นน่ะนะเนาะพี่น้อง ผมสิบอกว่าบ่ให้เพิ่นรวยแล้ว ผมว่าผมว่าเอ้ยรวยแล้ว ผมบ่ได้ซอยจุว่านะ เข้ามา เข้ามา S1 เข้ามา อะไหล่แพงนะอ้ายเอ้ย อะไหล่แพงจะได้ ฮุนได ฮุนไดนะครับ รถเกาหลี รถหรูคนมีตังค์พี่น้องเอ้ย อะไหล่แพงๆ อย่าเข้าใกล้เถอะ รถงาม แต่ว่าลางเทื่อก็เบรกบ่อยู่ก็มีพี่น้องเอ้ย ลุยน้ำลุยหยังมาก็เบรกบ่อยู่เลย ก็ฝากน้อยนำเด้อพี่น้องเด้อ คันสิปาดสิเข้าสิออกก็ตีไฟให้ผมแหน่ เอาเอ้ย ผมก็ให้เข้าอยู่ดอก คันตีไฟ เขาบ่ตีไฟก็เบรกบ่ยังอยู่ในรถผมก็ได้ เป็นจากขวางก็ยังวะ ขวางนำคน ขวางนำรถ ผมว่าขวางนำคนเนี่ยเนาะ ไฟก็บ่ตีได้ เพิ่นลางเทื่อ จู้เข้ามาโลดได้พี่น้อง คันเฮายกไฟให้แน่ เพิ่นบอกว่ารวยเอ้ย ว่าซั่น ให้เฮารวยเลยนะ ผมก็เลย โอ้ย จักสิว่า เอา รวยก็รวยวะ เพราะนั่นคือการผมแล่นในเส้นในมอเตอร์เวย์นะครับ ผมสิเข้าพระราม 9 สาย ผมก็กะเข้า 9 โมง เพิ่นสิแซงซ้าย ผมบ่ให้แซง โอ้ย ยกนิ้ว บ่แม่นกดไลค์ บ่แม่นยกนิ้วโป้งนะครับ ยกนิ้วกลางให้ผมรวยเลยว่าซั่น โอ้ย เป็นจังซั่นเนาะ งงพี่น้องเอ้ย รถน้อย เอาติด เอาติดนะครับ ถ้าเอาติดนะครับ เพิ่นบอกให้ผมรวยเลย ยกนิ้ว ผมนึกว่ากดไลค์ให้ผม ว่าขอบคุณครับ ว่าผมสิว่า เอ้า มันผิดนิ้วซะแล้ว เป็นนิ้วกลาง โอ้ โอ้ แสดงว่าเขาให้เฮารวยเนาะนี่วะ <laughs> คิดในทางบวกเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปคิดในทางลบ สิปวดเนาะพี่น้อง เรื่องยากมาก เป็นไดเนาะ น้องอยู่ทางไอ้คลองด่าน ออกพรรษากันเด้อ ยังเจอกันน้องเอ้ย <laughs> คุยหยังก็ได้ คุยมันต้องมีน้ำเก๊กฮงเก๊กฮวยเนาะน้องเนาะ เจรจาตามด้วยก็ง่ายน้องเนาะ มีธุระจะคุย โอ้ ดอกเนาะ ก็พลาดยังน้องเองมันใหญ่ ครับ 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 ต่างคนต่างเฮ็ดงานเนาะ ดิ้นรนเนาะ คนเรียนเนาะ น้องเอ้ย เต้ากำลังเรียน โอ้ย เอาใจสู้คนเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดล่ะ การศึกษาส่ำให้สมบัติแก่ลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะ ให้เงินให้ทองก็ยังมีมื้อเบิดพี่น้องเอ้ย ให้ความรู้การศึกษาก็มีมื้อเบิดครับ แพงให้ไปประจำวัน เด็กเรียนไคกว่าเด็กเที่ยวเด็กเล่นนะพี่น้อง ครับ กันไปเนาะพี่น้องเนาะ ในอนาคตในการศึกษาเนาะพี่น้อง สำคัญที่สุดนะครับที่สุดเลย คนที่ว่าให้ลูกเรียน คนซะเยินกินขาดตางขิงโลดพี่น้องเอ้ย คนซะเยินกินลิงหลังตาย ลูกได้ใบปริญญากระดาษแผ่นเดียวนะครับ แต่ว่าภูมิใจนะครับ เห็นพี่ๆ น้องๆ ลูกหลานเพิ่นได้มา ภูมิใจนำเพิ่นนะครับ กระดาษแผ่นเดียวนะครับ ที่สร้างอนาคตให้ลูกและหลานนะครับ แต่ว่าเงินทองเฮาแผนกหาก็หาไปนะพี่น้อง สู้ซนหนหานะพี่น้องเอ้ย เพื่ออนาคตของลูกเต้าเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย อดเอา อดเอาครับ 4 ปี 5 ปีบ่โดนดอกพี่น้อง คราวเดียว <laughs> บางคนก็สิว่า แม่นแล้ว เจ้าเว้าได้แล้ว ลูกเจ้าจบแล้ว ก็คือกัน แต่ก่อนก็ได้ ตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อตนะพี่น้องเอ้ย แต่ก่อน ดึงข้างหน้า ปิดข้างหลัง ดึงข้างๆ ปิดข้างหน้า ดึงข้างหลัง โป๊กหน้าไว้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด เอาให้มันรอดซะก่อน ส่งเขาให้ถึงฝั่งถึงฝันนะครับ เพื่อกระดาษใบเดียว คือเว้าง่ายใบเซอร์ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ใบเซอร์เนาะ ใบเซอร์ชีวิตนี่สำคัญเลยพี่น้อง มันสิมีสองใบนะครับ ใบเซอร์ชีวิตของคน หนึ่ง ใบที่เราการเล่าเรียนการศึกษานะครับ สอง คือใบทะเบียนสมรสนะครับ ใบเซอร์ชีวิต มีสองใบนะครับ คันสิไปอ่านทั้งใบตายใบทั้งนั้นนะ เป็นสามซะเนาะ มีสามใบเนาะพี่น้องเนาะ สามใบก็คือจบ ใบสุดท้ายเนาะพี่น้อง ใบสุดท้ายเอาไอ้เงินฌาปนกิจแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าเว้าม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เว้าม่วนเว้าหัว อย่าไปเครียดกับมันกับเศรษฐกิจจังซี่ สามใบในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ นะ รุ่นผมนี่คือสิบ่ได้ดอก ได้แต่ใบ สิได้สองใบ <laughs> ใบเงินในฌาปนกิจกับทะเบียนสมรสนะครับ นั่นแม่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันสิได้ใบปริญญานะครับ บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย นี่มีแต่ใบหนี้ทวงหนี้ทวงสิน <laughs> บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ย เว้าบ่คือขายความไอ้ความยากเจ้าของพี่น้องเอ้ย ขอแต่ให้มีความสุขนะครับ คะแนนบ่ไอ้เจ็บไข้ได้หนาวนะครับ เงินทองก็ค่อยหาค่อยนั่นเอาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ เฮาต้องไอ้นั่น แต่ว่าก็ต้องดิ้นเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจจังซี่ โอ้ย จังแม่นเนาะอ้ายเอ้ย ขับรถก็ได้ ให้เจ้าไปซื้อใบขับขี่มาแต่สาย สิเลี้ยวอยู่ไหนก็ได้ปากด่างเก้เด้ นึกว่าบั้งไฟขึ้นทีวี่เลยพี่น้องเอ้ย โคตรโพพี่น้องเอ้ย ขับรถ โอ้ย ผมยังเงินว่าฝากถึงขนส่งนำแน่พี่น้องเอ้ย สอนให้เขาดีๆ เนี่ย พอน้ำศูนย์รถกระแถมไฟเลี้ยวให้เขานำแน่พี่น้องเอ้ย ไปสอบไปหยังครูบาอาจารย์ คุมสอบคุมหยังก็บอกเขาว่าก่อนสิเข้าสิออกหลีกไฟเลี้ยวนี่ ขอทอกขอทางไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เห็นแล้วเหรอ อุ๊พี่น้องเอ้ย เอ้า จบส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับ กับเราไทยไปที่นคร กล้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าเข้าซ้ายก่อน ลาดฟาดอยู่นำสะพานลอยพี่น้องเอ้ย แม่นหลายคัก งบประมาณซื้อกล้องบ่ธรรมดา มันแสงแมบอยู่ในสะพานลอยเลย แม่นล่ะพี่น้อง 500 เต็มๆ เลยพี่น้องเอ้ย จบไปบ่อนนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย กม. 25 เนาะพี่น้องเนาะ แถวหน้าวอลโว่ส่งไอ้สินค้าแพงนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ